มาค่ะทุกคนมาต่อกันที่ Ep.3 นะคะ ทำ กระติ๊บข้าวลายดอกไม้นะคะ อันนี้ทำฝากล่องนะ จากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ เพราะว่าบี้ ไม่ได้ทำ คลิปกระติ๊บข้าวแต่บี้ทำกระติ๊บข้าวอยู่ บี้ทำฝามันนะคะ เดี๋ยวถ้ากล้องไม่โฟกัสยังไงก็ขออภัยด้วยนะ ขอตัดปลายออกนะคะ เพราะว่าเราต้องตัดทุกครั้ง ตัวนี้ไม่ต้องพันนะคะ สีเหลือง เราก็เอาลงมาเลย แต่เย็บเป็น2รอบนะคะ ทำยากหน่อยนะ เพราะพี่ถ่ายไปทำไปนะ ไม่มีใครถ่ายให้นะคะ มันจะเห็นบางครั้งก็เห็นบางครั้งก็ไม่เห็นนะ ต้องทำระหว่างช่องให้มันตรงกันนะคะ ให้มันเท่ากันนะ เราได้5แถวคือประมาณนับจากแถวนะคะ เราได้5แถวเราก็เอา5แถว เราได้6แถวเราก็ใส่6แถวมันจะมีตามเส้นเรียงกันไปอ่ะ มันจะเจ็บมือหน่อยนะ เพราะเราต้องใช้ในการดึง ตัวนี้ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นงานฝีมือ ถ้าทำรีบๆมันจะไม่สวย ดึงแน่นมากมันก็สอดยากนะคะ สอดเข็มยากตัวสีเหลืองที่ต่อเป็นชั้นนี่นะคะ ทำให้ดอกมันสูงขึ้นไปเรื่อยๆไม่ต้องหมุนรอบนะคะ แล้วก็เอามาใส่แล้วก็รัดไปเลย แต่พอรอบนี้มาพี่จะแยกออกเป็นสองข้างนะคะ สีเขียว สีเหลือง สีเหลือง แล้วก็ดอกสีนี้ก็ลดลง ลดลงนะคะ สีแดงนะ มันก็จะลดลงไปเรื่อยนะคะถึงเราจะใส่ได้นะคะ เราต้องตัดให้เป็นแหลมๆ เอาด้านแข็งๆก็ได้ เนี่ย ตรงนี้นะคะ เราก็สอดใส่มันเลย เพราะมันจะเป็นสี่เส้นนะคะ ใส่ฟาง เราหมุน2รอบทุกอัน แล้วเราก็มาสอด ใส่ ระวังเข็มแทงมือนะ ถ้าใครไม่ระวัง มาต่อค่ะทุกคน นะพอ ครบนะคะ บี้ก็จะเป็นเอาสีเหลืองมาไว้ตรงนี้นะคะ 2ช่องนะ แล้วก็สีแดงก็ขยับเข้ามารูตรงกลางนะคะ เพราะเราจะทำให้สีแดงเล็กไปเรื่อยๆจนเป็นปลายเหมือนดอกไม้นะคะ เหมือนเกสรดอกไม้ แล้วก็สีเหลืองก็ขยาย ตรงขอบมัน แล้วก็สีตรงกลางนี่เอาสีอื่นมาใส่เป็นดอกไม้หลายชั้นนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบรอบ มันสีตรงสีแดงมันจะมาอยู่ตรงช่องพอดีนะคะ ตรงช่องกลางพอดี EP หน้าเดี๋ยวบี้จะมาทำตัวที่ใส่แก้วเยตินะ เป็นปอกใส่อ่ะ คนอื่นเขาถักไหมพรม หรือมันจะเป็น อะไรนะ เป็นผ้า ใช่ไหม ตรงนี้นะคะ ตรงระหว่าง สีแดงนี่ค่ะ ตรงนี้เราต้องใส่สีเหลืองนะ โอเค เดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะ เราก็ต้องพันสองรอบตัวนี้ ตรงระหว่างนี้เราต้องพันนะ พันสองรอบก่อน โอเค นี่ไง มันจะได้เป็นแบบนี้ ก็มาสอดตรงข้างๆ แล้วก็พันนะคะ เอามาใส่ตรงข้างนะ เอาพันกี่รอบแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ พันสองรอบ พันหลายรอบมันจะอันนั้นอะ มันจะใหญ่เกินไป เราก็ทำสีแดงเหมือนเดิมนะคะ เหมือนครั้งแรกนะคะ สีเหลือง ถ้าพอถึงสีเหลืองเราต้องทำแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้เริ่มแรกต้องทำแบบนี้ จมแบบนี้สิก็หมุน หมุนรอบสองรอบแล้วก็ค่อยมาสอด เสียบตรงข้างกันนะ แล้วพออันที่สองเราก็ต้องทำแบบนี้ เวลาใส่เชือกนะคะ เชือกไนลอน เหมือนเดิม ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนครบรอบที่เรา นี่ค่ะ เริ่มต้นเริ่มแรก ครบรอบตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะมาทำ เดี๋ยวตรง เดี๋ยวบี้ครบรอบ เดี๋ยวบี้จะ เริ่มสี เกสรใหม่นะคะ เดี๋ยวบี้ขึ้นรูปให้ดูเพราะว่า ลายอะ แต่ละลายไม่เหมือนกัน กระติบข้าวอะ ฝากล่องมันต้องมีลายดอกไม้ ถ้ามันไม่มีลายมันจะดูไม่สวยนะคะ ในช่องตรงนี้เท่ากัน นี่ทำเหมือนเดิมทำทุกครั้งระวังเข็มหลุดนะคะ เพราะว่าเชือกไนลอนมันลื่นบางทีมันก็คลายตัว นี่นะคะ เดี๋ยวเอาเชือกใส่ก่อนเอาฟางใส่ก่อนนะมัน เราต้องใส่ให้ครบ4เส้นนะคะ ทุกครั้ง จะใส่5ก็ได้ ถ้า5มันก็ใหญ่ดีเร็วด้วย โอเค ทำไปเรื่อยๆจนครบนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารจากช่อง smart Go ด้วยนะคะ